ราคาทองคำวันนี้ช่วงเช้าที่ผ่านมาฟื้นตัวขึ้นมาได้บ้างเล็กน้อยครับหลังจากเมื่อคืนที่ผ่านมาราคาทองคำเนี่ยปรับตัวลงไปต่ำสุดในรอบกว่าหนึ่งเดือนเลยทีเดียว โดยได้รับแรงกดดันนะครับจากการแข็งค่าขึ้นของดอลลาร์ครับหลังจากที่ทางสหรัฐนะครับมีการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยออกมาอยู่ในระดับที่แข็งแกร่งครับกดดันในส่วนของราคาทองคำให้ปรับตัวหลุดต่ำกว่า หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญลงไปครับโดยระหว่างวันนะครับราคาทองคำเนี่ยกลับมาเคลื่อนตัวอยู่ใกล้ๆบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญครับภาพรวมยังคงอยู่ในเชิงลบครับในทิศทางขาลงราคาเนี่ยพร้อมปรับตัวลงต่อได้ตลอดเวลาครับสำหรับราคาทองคำในบ้านเรานะครับก็มีการปรับบวกเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยนะครับโดยได้รับปัจจัยหนุนจากการอ่อนค่าของเงินบาทครับโดยในช่วงบ่ายวันนี้นะครับเงินบาทเนี่ยมีการปรับตัวแข็งค่าขึ้นมาเล็กน้อยล่าสุดในส่วนของทองคำแท่งนะครับก็จะอยู่ที่บาทละ สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทถึง สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท